ครับขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้คอร์สติวนะครับของอาจารย์ปุญยศทบเนี่ย จะมาแนะนำคอร์สติว นะครับ คอร์สติวสำหรับสนามสอบนายทหารประทวนคุณวุฒิปริญญา เลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรประจำปี 2564 คอร์สติวนี้จะชื่อว่าคอร์สติวเร่งรัดและห้องสอบประเมินผลเสมือนจริง นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ คอร์สติวเนี่ยสำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบนะครับเตรียมตัวเข้าสู่สนามสอบ และต้องการจะ วัดผลความรู้ก่อนเข้าสู่สนามสอบนะครับ วัดผลว่าเราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจมีจุดแข็งจุดด้อย ในเรื่องอะไรบ้างที่จะใช้ออกสอบที่ผ่านมาที่เราได้ฝึกผ่านมาเนี่ย นะครับ จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่น รวมถึง เป็นการชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงรายละเอียดในเนื้อหาในเรื่องนั้นๆ ให้แข็งแรงยิ่งขึ้นก่อนที่จะเข้าสู่สนามสอบจริง การสอบเนี่ยนะครับ ปี 2564 เนี่ย กำหนดไว้ที่วันที่ 23 พฤษภาคม 2564 แต่ดูจาก สถานการณ์บ้านเมืองนะครับ ในเรื่องของ โรคติดต่อนะครับ ไวรัสโควิด -19 ในตรงนี้ อาจารย์คิดว่าต้องมีการเลื่อนการสอบแน่นอน เลื่อนการสอบเนื่องมาจากอะไร จากพรก.ครับ พรก.คุ้มครองนะครับพรก.เนี่ย เป็นการออกพรก.ป้องกันไม่ให้มีการรวมกลุ่มจับกลุ่มกันตั้งแต่10คนขึ้นไปหรือ5คนเนี่ยเพราะฉะนั้น แน่นอนนะครับความน่าจะเป็นเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสที่ดีให้กับพวกเราได้มีโอกาส ในการเตรียมตัวมากยิ่งขึ้น นี้เราจะมาดูดิว่าคอร์สติวและห้องสอบประเมินผลเนี่ย มีอะไรบ้าง ถ้าเราเข้าไปติวหรือเราเข้าไปสอบประเมินผลเนี่ยสิ่งที่เราจะได้รับเป็นยังไงและสิ่งที่อาจารย์คาดหวังให้พวกเราเข้ามาติวกับเข้ามาสอบประเมินผลเนี่ยอาจารย์คาดหวังอะไรได้บ้าง ที่จะทำให้เป็นข้อดีสำหรับพวกคุณ ในคอร์สติวเนี่ย จะประกอบด้วย3ส่วนหลักๆส่วนแรกเนี่ยนะครับ จะเป็นส่วนของวิดีโอใช้ในการอธิบายทำข้อสอบ นะครับที่คุณฝึกทำเรื่องต่างๆเนี่ย
21 นะครับ ผู้มีอำนาจ
โฟกัสมาเรื่องยากๆเรื่องที่ใช้ออกสอบประจำเรื่องที่ทำความเข้าใจยากๆที่เอาไว้
นะครับ ผู้มีอำนาจ ให้ลาศึกษาในสถานศึกษาของรัฐบาล งดลากรณีสอบตก
เบียดคะแนนกัน
สุดวิสัย
ความมุ่งหวังก็คือ เพื่อให้พวกคุณเนี่ยสามารถต่อยอดในเรื่องนั้นๆเมื่อคุณทำความเข้าใจได้แล้ว นะครับไม่ว่าจะเจอข้อสอบมาในทิศทางไหนในเรื่องเดียวกันเนี่ย คุณสามารถที่จะต่อยอด ทำข้อสอบได้ทันทีเลย ครับมันดีกว่าที่เราจะฝึกในรูปแบบของมิติสั้นๆมิติเดียวตื้นๆตื้นๆในที่นี้ก็คือว่า เอาปัญหาสอบมาอ่านแล้วก็เอาคำตอบมาอ่าน แล้วก็ผ่านไปข้อต่อไป อ่านไป5ข้อ กลับมาอีกทีเอ้ยเมื่อกี้มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเรา กำลังฝึกเรื่องอะไร นะครับระบบการฝึกของอาจารย์ถ้าใครดูคลิปบ่อยๆจะรู้ว่า อาจารย์จะฝึกในระบบเขาเรียกว่าเครือข่ายใยแมงมุมหรือว่า World Wide Web คุณเรียน1ข้อคุณสามารถทำได้ถึง10ข้อทำได้ถึง5ข้อในเรื่องเดียวกันมันต่อยอดขยายผลถึงกันหมดเพราะอาจารย์จะอธิบายไว้ละเอียดมาก นะครับนี่คือในเรื่องวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นวิชา ของกลุ่มสายงานทั่วไปศาสดีภาษาไทยภาษาอังกฤษศาสนาศีลธรรมอะไรพวกนี้วิชาความรู้รอบตัวถึงแม้มันจะกว้างแต่อาจารย์ก็มีมิติถึง10มิติ11มิติดักไว้ให้พวกคุณได้มีคะแนนเป็นกอบเป็นกำคุณอาจจะไม่ได้เต็มก็จริงเพราะมันกว้างมากความรู้รอบตัวเรื่องข่าวสารบ้านเมืองคุณก็ต้องไปหาเองอีกทางหนึ่ง capture มือถือไว้ไปเจอข่าวอะไรสำคัญสำคัญที่คุณคาดการณ์ว่ามันน่าจะถูกนำมาออกคุณก็ capture หน้าจอแล้วก็สร้างโฟลเดอร์รูปภาพเก็บเอาไว้ถึงเวลาคุณก็มาเลื่อนเลื่อนเลื่อนดู นะครับในตรงนี้ นี่คือในส่วนที่1เป็นรูปแบบของวิดีโอให้คุณฝึก นะครับการฝึกเนี่ยเน้นเลยทางมือถือเท่านั้นนะครับเปิดกับคอมเปิดกับ โน้ตบุ๊กไม่ได้ เพราะวิดีโอมันถูกตั้งค่าหน้าจอมาสำหรับพกพาสำหรับมือถือเท่านั้นคุณมี headphone 1อันหรือว่าลำโพงบลูทูธจะเรียนกันเป็นกลุ่มเนี่ย
นะครับในตรงนี้นะครับจะเป็นต่อเนื่อง
คุณก็ไปเปิดฟังการติวได้นะครับ
จากตอนที่แล้ว ซึ่งได้อธิบาย ถึงขอบเขตและเนื้อหา
ต่อไปในส่วนที่2จะเป็นชุดข้อสอบพร้อมเฉลย
ของวิชาศาสนาศีลธรรม
นะครับ ไม่ได้เฉลยอย่างเดียวพร้อมเฉลยแล้วก็ต้องพ่วงด้วยอธิบายประกอบโดยละเอียด นะครับเป็นชุดข้อสอบเลย อธิบายละเอียดเลยยกตัวอย่างวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ บางวิชาไม่มีเฉลยละเอียดก็มาดูวิดีโอเอา ก็สลับกันไป ความมุ่งหวังก็คือต้องการให้ผู้ที่เข้าสอบเนี่ยสามารถเรียนรู้ถึงอะไร ถึงหลักการของการตอบว่าที่มาที่ไปในเรื่องนั้นๆทำไมถึงตอบแบบนี้ นะครับให้คุณฝึกด้วยตัวคุณเองในเวลารวดเร็ว นะครับเพราะว่ามีอธิบายประกอบแล้วคุณทำข้อนี้ได้ปุ๊บอย่างสมมติคุณทำวิชาภาษาไทยได้คุณเข้าใจเรื่องคำยืมภาษาต่างประเทศแล้วเขมรสมาสนธิบาลีสันสกฤต คุณไปอ่านปัญหาสอบแล้วคุณเจอแบบนี้คุณจะเข้าใจเลยอ๋อเขากำลังจะทดสอบเราเรื่องคำยืมต่างประเทศนะอะไรยังไงเพราะคุณมีหลักแล้ว นะครับอะไรประมาณนี้ แล้วก็ออกบ่อยด้วยเรื่องพวกนี้ นะครับนี่คือการฝึกเร่งรัดคู่ขนานกันไป ติวกับวิดีโอสลับมาทำข้อสอบติวกับวิดีโอสลับมาทำข้อสอบเพราะว่าถ้าจะติวจากวิดีโอจนจบแล้วเนี่ย มันช้าเกินไปเพราะวิดีโอมันยาวมากนะครับคุณพอเข้าเขาเริ่มจับหลักจับอะไรได้แล้วคุณก็ปิดวิดีโอแล้วคุณก็มาทำข้อสอบ นี่คือในส่วนที่2ข้อสอบ ไฟล์ข้อสอบ PDF นะครับคมชัดมากไม่ต้อง ไปปริ้นก็ได้นะครับ ดูในมือถือเนี่ยแหละชัดมากเพราะมันใช้พิมพ์ใหม่ไม่ได้ถ่ายรูป มาใส่ไว้ ต่อไปส่วนที่3เนี่ยส่วนที่3คือการเข้าสู่สนามสอบ หลังจากติวมาแล้วนะครับ สอบเหมือนจริงเลยเวลาน้อยกว่าสนามสอบจริงด้วย นะครับสอบด้วยชุดข้อสอบที่ทางทีมงานอาจารย์เนี่ย คัดสรรนะครับโฟกัสใช้คำว่าโฟกัสให้ใกล้เคียงขอบเขตสนามสอบจริงมากที่สุดโดยอ้างอิงจากปีที่ผ่านๆมาว่าทิศทางมันเป็นยังไงวิชาภาษาไทยมันออกเรื่องไหนเยอะเรื่องไหนน้อยภาษาอังกฤษมันเป็นยังไง ภาคไวยากรณ์ภาค บทสนทนา conversation ภาคคำศัพท์อะไรยังไงศาสนาศีลธรรมอะไรยังไงวิชา นี่คือโฟกัสเข้ามานะครับ เราจะเริ่มสอบ วิชาแรกก็คือวิชาพื้นฐานทั้ง4วิชาก่อน และจากนั้นเราก็จะสอบวิชาเฉพาะกลุ่มสายงาน การสอบเนี่ย จะสอบทั้งหมด3วันนะครับ3วันติดต่อเลย19 20 21สอบเสมือนจริงคำว่าสอบเสมือนจริงก็คือสอบทั้ง5วิชา คุณทำวิชาพื้นฐานเสร็จเรียบร้อยอาจารย์ให้คุณพัก10นาที อีก10นาทีปุ๊บคุณเตรียมตัวเข้าห้องสอบได้อาจารย์ก็จะเปิดลิงก์นะครับเปิดตาลิงก์ให้ลิงก์ที่แปะไว้ นะครับเวลาคุณสอบเนี่ยเวลามันจะบอกหมดเลยว่าคุณเข้าสอบเริ่มสอบกี่โมงคุณจะมาโกงอาจารย์ไม่ได้เลยอาจารย์ให้คุณสอบ1ชั่วโมง20นาทีถ้าคุณทำไป2ชั่วโมงกว่า ก็ถือว่า ผิดกติกาแต่ก็ไม่มีผลอะไรหรอกก็ถือว่าการฝึกมันก็ไม่สมบูรณ์ คุณอย่าลืมนะว่าสนามสอบยศเนี่ยเวลามันบีบคุณมากคุณไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเลยนะไอ้ประเภทว่ากาฟันหลอข้ามไปข้ามมาเนี่ยอาจารย์ต้องการจะสอนให้คุณฝึกให้คุณสามารถตัดคำตอบที่ไม่ใช่ออกได้เป็น คนเราเวลาทำข้อสอบเนี่ยไม่มีใครไม่มั่วหรอกอาจารย์ก็มั่ว ต่อให้เก่งขนาดไหนมันก็ต้องมีข้อที่จะต้องเดากันบ้างล่ะ แต่เวลาเดาหรือเวลามั่วมันก็ต้องมีหลักการในการเดาหรือว่ามีเขาเรียกมีฟอร์มหน่อย เช่นว่าข้อนี้คุณไม่ได้จริงๆหรือว่าคุณคับคล้ายคับคาเหมือนจะได้แต่ถ้าเกิดคุณสามารถตัดคำตอบที่มันไม่ใช่ออกไปแล้วกของอคุณตัดกกับขอออกได้แล้วเอาละตอนนี้เหลือตัวเลือกช้อยที่มันน้อยลงแล้ว โอกาสความน่าจะเป็นที่จะได้คะแนนมันก็ยิ่งเข้าใกล้มามากยิ่งขึ้นแต่ไม่ใช่คุณไปเจอภาษาอังกฤษคุณวิ่งแนวดิ่งหมดเลยอาจารย์ ไปดู กระดาษคำตอบไปดูข้อสอบมาโอ้โหน่าเป็นห่วงมากวิชาภาษาอังกฤษนะครับ เนี่ยในตรงนี้ นะครับนี่คือการเข้าสู่สนามสอบ3ส่วนในห้องติวและ สนามสอบออนไลน์ก็จะมี3ส่วนที่บอกไปมีส่วนของวิดีโอมีส่วนของชุดข้อสอบและสุดท้ายเตรียมตัวเข้าสู่สนามสอบ เพราะฉะนั้นในคอร์สติวเนี่ยความมุ่งหวัง ที่อาจารย์สร้างขึ้นมา กับสิ่งที่คุณจะได้รับมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยความมุ่งหวัง จากประสบการณ์นะครับ ที่เคยผ่านสนามสอบมาแล้ว และก็เป็นติวเตอร์ คุณจะสามารถลดความประหม่าและความตื่นเต้นเมื่อเข้าสู่สนามสอบจริง จำเป็นนะครับถ้าคุณเข้าไปแบบสติแตกเนี่ยคณะกรรมการบอก เริ่มทำข้อสอบได้ปุ๊บเปิดกระดาษคำตอบมาโอ้โหเฮ้ยทำไมมันยั่วเยี้ยยุบยิบไปหมดเลย เปิดมาด้วยระบบจิตวิทยาก่อนเลยเจอวิชาภาษาอังกฤษก่อนเลยโป้งเข้าไปโอ้โห หดหูห่อเหี่ยวเลยจิตใจใช่ไหมล่ะ ดังนั้น คุณจะต้องมาฝึกนะลดความประหม่าเพราะบางทีเราขาดสมาธิเนี่ยเรื่องง่ายๆที่เราฝึกมาเราก็จำไม่ได้เขาเรียกสมาธิมันแตกกระซ่านกระเซ็นออกไปหมดแล้ว นี่คือข้อแรกความมุ่งหวัง สิ่งที่จะได้รับก็คือคุณจะ ลดความประหม่าและลดความตื่นเต้นลงไปได้เยอะ ความมุ่งหวังที่2ก็คือ คุณจะสามารถทำข้อสอบ ได้เร็ว สิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อคุณทำข้อสอบได้เร็วก็คือ คุณจะทำข้อสอบได้ครบทุกวิชา และนี่คือโอกาส นะครับ กาผิดยังดีกว่าไม่ได้กาเลย นะครับถึงแม้คุณจะกาผิดโอกาสมันก็จะอาจจะโดนว่าเป็นข้อที่ถูกแต่คุณไม่ได้กาเลยเนี่ยปล่อยโล่งเอาไว้เนี่ยมันไม่มีคะแนนอะไรตรงไหนจะความน่าจะเป็นจะให้คุณต้องรู้นะครับ สนามสอบยศทบ กลยุทธ์ของเขาคือใช้เวลามาบีบคุณให้คุณทำเร่งรัดรวดเร็วที่สุดนาฬิกาก็มาให้คุณใส่คุณเหมือนอยู่เกาะกลางทะเลไม่มีเข็มทิศไม่รู้เลยว่าทำไปถึงไหนถึงไหนถึงไหนประกาศใหม่ทีเหลือเวลาอีก30นาทีเหลือเวลาอีก1ชั่วโมงตายแล้วยังไปไม่เท่าไหร่เลย นะครับคุณต้องมาฝึกนะครับมาฝึกการควบคุมเวลาทำข้อสอบ ความมุ่งหวังและสิ่งที่ได้รับในข้อที่3ก็คือ หลังจากที่คุณได้รับการเฉลยแล้วคุณก็จะเห็นว่าคุณทำถูกกี่ข้อข้อไหนที่คุณทำผิด คุณจะพบจุดอ่อนและจุดแข็งในตัวคุณเองกับสิ่งที่คุณได้ฝึกมา เพื่อที่คุณจะได้เข้าไปปรับปรุงได้ตรงจุด นะครับไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเลยหว่านไปเรื่อยเลยเรื่องนี้เรามีความรู้ความเข้าใจที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วได้คะแนนมาเยอะ แต่คะแนนมันน้อยไม่รู้ว่าสิ่งเราอ่อนเรื่องอะไรก็ดันกลับไปอ่านในเรื่องที่เราแข็งแรงแล้วนี่เขาเรียกหว่านแบบไร้ทิศทางแต่ถ้าคุณเห็นคำตอบแล้วเฮ้ย ภาษาไทยโอ้โห ตัวสะกด ผิดหมดเลยอะเอาละไปซ้อมแบบตามแบบฝึกที่อาจารย์เตรียมไว้ให้อะไรประมาณนี้นี่คือความมุ่งหวังกับสิ่งที่คุณจะได้รับข้อที่3นะครับคุณจะพบจุดอ่อนและจุดแข็ง ต่อไปข้อที่4ข้อนี้สำคัญมากๆสอบ3วัน คุณต้องทำข้อสอบเป็นร้อยๆข้อมากกว่าสอบจริง วิชาทั่วไปเนี่ย วิชาเฉพาะกลุ่มสายงานเนี่ย ข้อสอบจริงๆมี100ข้อแต่อาจารย์ทดสอบคุณถึง300ข้อวันละ100วันละ100วันละ100 3วัน300ข้อที่4ก็คือความมุ่งหวังของอาจารย์ก็คือคุณมีโอกาสโชคดีที่จะได้ไปเจอข้อสอบที่คุณฝึกเนี่ยในสนามสอบจริง จะดีไหมล่ะถ้าเกิดคุณไปเจอถึง9ข้อ10ข้ออย่างเงี้ย โอ้โหมันเหมือนกับทางลัดทางด่วนเหมือนคุณเติมน้ำมันเครื่องบินเลยมันทำให้คุณมีแรงบันดาลใจจะทำข้อยากๆได้ยิ่งขึ้น เหมือนกันวิชาพื้นฐานทั่วไปมี25ข้อวิชาละ25ข้อ4วิชาก็กี่ข้อ100ข้อแต่คุณต้องทำถึง300ข้อทำวิชาละ75ข้อ และขอบเขตมันก็ไม่ได้ทิ้งกันเลยขอบเขตก็กระทรวงศึกษาธิการเขาก็เอาเรื่องเดิมๆวนมาออกคุณฝึกในเรื่องที่ออกสอบบ่อยๆ เนี่ยแหละคือโอกาสของความมุ่งหวัง ที่อาจารย์มุ่งหวังจะให้คุณได้รับในตรงนี้คือความโชคดีอีกมิติหนึ่ง นะครับ และผ่านไปแล้วความมุ่งหวังกับสิ่งที่ได้รับ ทีนี้เรามาดูว่า ถ้าเราต้องการเข้ามาใช้บริการ ห้องติว เร่งรัดและห้องสอบประเมินผลน่าจะเป็นยังไง ห้องติวเนี้ยจะเป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Google Classroom นะครับคุณจะต้องใช้บัญชี Gmail เท่านั้นในการเข้าห้องติวอาจารย์จะส่งลิงก์ให้คุณไป หลังจากที่คุณลงทะเบียนเรียบร้อยปุ๊บแจ้งอาจารย์มาอาจารย์ครับเรียบร้อยแล้วครับ อาจารย์จะส่งลิงก์ไปให้คุณทางไลน์ นะครับ คุณก็คลิกไปตามลิงก์เลยใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งแอป Google Classroom เดี๋ยวระบบมันบังคับติดตั้งเองใช้เวลาไม่ถึง10วินาทีด้วยคลิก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 แป๊บเดียวมันเรียบร้อยเมื่อคุณเข้าสู่ห้องติวแล้ว ห้องติวก็จะมีหัวข้อให้คุณเลือกติวมากมายคุณก็ลองคลิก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 เข้าไปดู คุณก็จะเจออะไรบ้างจะเจอวิดีโอ นะครับ คุณก็จะเจอไฟล์ข้อสอบคุณก็จะเจอ MP3 ในนั้นมากมาย ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การจัดเวลาการฝึกของคุณนะครับอย่างอาจารย์เคยแนะนำหลายๆคนเนี่ยในช่วงเช้าตี 5ถึง7โมงเช้าเนี่ย นะครับให้ฝึกวิชาพื้นฐานยกตัวอย่างเช่นจันทร์ ไทยศาสนาอังคารอังกฤษพุธภาษาไทยศาสนาศีลธรรมพฤหัสอังกฤษวันศุกร์ไทยศาสนา ใช่ไหมวันเสาร์อังกฤษกับความรู้รอบตัว วันอาทิตย์ไทยศาสนากับความรู้รอบตัวอะไรประมาณเนี้ย นะครับเพราะความรู้รอบตัวอาจารย์เตรียมไว้ถึง10มิตินะครับเรื่องราวที่คิดว่าจะทำให้คุณมีคะแนนเป็นกอบเป็นกำแน่นอน สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยนะครับ สามารถ แนะนำดีกว่าแนะนำให้เปิดกับมือถือเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เปิดกับคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กเพราะมันจะช้ามาก เพราะว่าการตั้งค่าหน้าจอความละเอียดอะไรต่างๆนานาเนี่ยอาจารย์ตั้งขึ้นมาให้สำหรับพวกคุณใช้พกพาไปได้ทุกสถานที่นะครับคุณเสียบเฮดโฟนหูฟัง คุณสามารถไปอยู่ตรงไหนคุณสามารถติวได้ตลอดเวลาการติวเนี่ยคุณจะติวเวลาไหนมันก็อยู่ที่ คุณสะดวกจะติวกี่ครั้งก็ได้ นะครับไม่ได้จำกัดเลย นะครับนี่ก็คือการใช้ห้องติวไม่ยาก คลิกคลิกคลิกเข้าไป ลองดูตัวอย่าง
นะครับตรงนี้จะเป็นการติวนะครับโค้งสุดท้ายแล้ว ก่อนสอบนะครับสร้างความมั่นใจก่อนเข้าสู่สนามสอบ หลังจากที่ทุกๆท่านนะครับได้ทำการศึกษาด้วยตนเองกับชุดข้อสอบแล้วก็วิดีโอติวต่างๆที่ผ่านมา ตอนนี้ผมจะเริ่มปล่อยข้อสอบนะครับปล่อยข้อสอบที่เราโฟกัส ในการสอบ ของ สายงานทั่วไปเนี่ยนะครับเรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงก่อน พอยุบไปแล้วอันนี้เป็นตำราเล่มเก่าแต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรเนื้อหาเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ มณฑลทหารบกหรือเจ้าของพื้นที่ที่หน่วยต้นสังกัดของผู้นั้นตั้งอยู่หรือส่งไปเก็บที่หน่วยส่วนกลาง ส่วนท้องถิ่นหายไปบริการส่วน นะครับบริหารราชการ ส่วนท้องถิ่นบริหารราชการ ส่วนกลางส่วนภูมิภาคคำว่าส่วนภูมิภาคหายไปแต่ตรงนี้เราตีความหมายว่าเขาอาจจะพิมพ์ตกเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ผิดเพราะคำว่าราชการบริหารภูมิภาคหรือส่วนภูมิภาคเนี่ย นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมา ดูข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษกัน ครับ วิชาภาษาอังกฤษข้อสอบเนี่ย จะถูกแบ่งออกเป็นหลายภาค หลายเรื่องราวหลายมิติที่จะทำการทดสอบเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไวยากรณ์แกรมมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคคำศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การให้สถานการณ์นะฮะอยู่ในสถานการณ์แล้วให้ตอบคำถาม แม้กระทั่งการทำประโยคให้สมบูรณ์ เขาก็จะซอยย่อยออกไปเยอะแยะมากมาย มีหลายๆคนกังวล เรื่องวิชาภาษาอังกฤษว่าตัวเองเนี่ยพื้นฐานไม่ค่อยดี นะครับตรงนั้นน่ะถ้าคุณยิ่งคิดมาก คุณยิ่งกลัวคุณยิ่งหนีคุณก็จะยิ่งแพ้ คุณต้องทำตัวเหมือนกับเราจนตรอกแล้วไม่มีอะไรจะเสีย ลองตั้งหน้าตั้งตา ศึกษาดูซิมันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอ สิ่งที่มันยากเพราะว่าคุณไปเรียนเรื่องยากๆคุณไปเรียนกับคนที่เขาสอนเรื่อง สอนแบบยากๆ การเลือกเรียน การเลือกวิธีการฝึกวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย ก็มีความสำคัญ ตรงเนี้ย พูดตรงๆว่าเราไม่ได้มาฝึกให้คุณพูดภาษาอังกฤษเก่ง เราไม่ได้มาฝึกให้คุณเป็น ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่อง เราไม่ฝึกเลย เราจะมาติวเราต้องการคะแนน นะครับจากตารางภาพที่เห็น ต่อจากคลิปที่แล้ว เราให้ดูในเรื่องของคำ บาลีสันสกฤต ซึ่งคำบาลีสันสกฤตเนี่ย เป็นที่มาของคำสมาสและคำสนธินั่นเอง นะครับทบทวน ย้อนหลังไปนิดนึง การที่จะเกิดคำสมาสหรือคำสนธิได้เนี่ย จะต้องเป็นการผสมกันของคำบาลีและคำสันสกฤต เพราะฉะนั้นคุณจะเจอได้ทั้งข้อสอบ บาลีสันสกฤตและสมาสสนธิ นะครับในตรงนี้นะครับจะเป็นต่อเนื่องจากตอนที่แล้วซึ่งได้อธิบาย ถึงขอบเขตและเนื้อหา ของวิชาศาสนาศีลธรรม เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาสรุปกันนะครับสรุปเสร็จแล้วเราก็จะมาฝึกทำข้อสอบ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ รบกวนต้องจำนะครับ ความเป็นมาของศาสนาเนี่ยนะครับของพระพุทธศาสนาที่เข้าสู่สังคมไทยหรือว่าเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ย ซึ่งแบ่งออกเป็น4ยุคนะครับเริ่มตั้งแต่ยุคแรกเนี่ย ยุคเถรวาท สำหรับ MP3 ชุดนี้นะครับ จะเป็นเรื่อง ของประวัติศาสตร์ชาติไทย ก็จะเป็นในโมเดลอีกหนึ่งมิติ นะครับวิชาความรู้รอบตัวทั่วไปเนี่ย ในส่วนของการสอบเข้ารับราชการ เหล่าทหารบกเนี่ย นะครับจะถูกแบ่งแยกออกเป็นหลายมิติกระจายออกไปเพื่อให้พวกคุณเนี่ย ได้สามารถมีคะแนนได้ทั่วถึง สำหรับในเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยแน่นอนคุณจะต้องเจอแน่นอนนะครับ ในข้อสอบวิชาความรู้รอบตัวทั่วไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมา อธิบายและให้ความรู้ในเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยกัน แล้วก็จะเป็นเรื่องของศาสตร์พระราชา เป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่พลเมืองตามรัฐธรรมนูญไทย และสุดท้ายก็เป็นความรู้เกี่ยวกับกองทัพบก นะครับนี่คือ4เรื่องหลักๆ4เรื่องหลักๆที่เราจะต้องทราบไว้เป็นพื้นฐานก่อน เพราะข้อสอบเหล่านี้ ใช้ออกสอบแน่นอน นะครับ เอาเรามาดูในเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย คำถามถามว่า จงอธิบายสาเหตุ ที่สมเด็จพระเจ้าตากสิน ทรงย้ายราชธานีจากกรุงศรีอยุธยา มาเป็นกรุงธนบุรี ฮะปัญหาสอบเขาให้อธิบายสาเหตุ หลักๆก็จะมีทั้งสิ้น6ข้อ ข้อแรก กรุงศรีอยุธยามีแม่น้ำล้อมรอบ นะครับจึงอาจทำให้ข้าศึกบุกเข้ามาโดยง่าย นี่คือ1และ 2พระนครกรุงศรีอยุธยาน่ะก็คือเมืองหลวงเนี่ย
ติวเสร็จแล้วก็มาฝึกทำข้อสอบประเมินผล นะครับห้องสอบเนี่ยเราจะเริ่มสอบกันในวันที่ 19 20 21 อย่างที่กล่าวไปแล้ว 1 ทุ่มตรง 19:00 วิชาพื้นฐานก่อนเลย 100 ข้อเวลาสอบ 1 ชั่วโมง 20 นาที เมื่อหมดเวลาทุกคนต้องกดปุ่มคำว่าส่ง นะครับถือว่าเป็นการสิ้นสุดการสอบ แล้วหลังจากนั้น คุณจะพักอีก 10 นาที 2 ทุ่มครึ่งเราจะทำการสอบวิชาเฉพาะกลุ่มจำนวน 100 ข้อแต่เวลาแค่ 50 นาทีอาจารย์จะฝึกพวกคุณบีบลงมาอีก วิชาพื้นฐานอาจารย์ก็ตัดเวลาไปอีกจากชั่วโมงครึ่งเหลือชั่วโมง 20 นาที
4 ทุ่มตรง 22:00 อาจารย์ก็จะเฉลยคะแนน นะครับเฉลยแล้วจะมีชื่อของแต่ละคนเลย เรื่องชื่อเนี่ยบางคนไม่อยากจะใส่ชื่อนามสกุลจริงอาจารย์ก็เข้าใจอาจารย์ก็จะให้ใส่ เป็นชื่อนิกเนมที่คุณตั้งขึ้นมาเองแต่รหัสของคุณต้องใส่ให้ตรงเดี๋ยวอาจารย์งงไม่รู้ใครเป็นใคร ใครลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยอาจารย์จะให้รหัส นะครับเสร็จแล้วมันก็จะไปโชว์เลยว่า ทั้งหมด100ข้อ ได้กี่คะแนน และมีข้อไหนที่ทำถูกข้อไหนที่ทำผิดเห็นไหมคุณก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อเรามีความเข้าใจวิชานี้วิชานี้วิชานี้ต้องไปศึกษาปรับปรุงเพิ่มเติมนิดนึงกลับไปดูคลิปวิดีโอที่อาจารย์สอนไปฝึกทำข้อสอบในเรื่องนี้เยอะๆไม่ได้ยาก นะครับ ต่อไปเรามาดู ค่าใช้จ่ายหรือว่าราคาในการลงทะเบียนติวและเข้าสู่ห้องสอบ นะครับ สำหรับวิชาพื้นฐานทั้ง4วิชาเนี่ย ในคอร์สนี้ รวมถึงประเมินผลสอบเรียบร้อย ราคา390 บาท สำหรับวิชาเฉพาะกลุ่มสายงาน ไม่ว่าจะเป็นสัสดีหรือว่ากลุ่มสายงานทั่วไป ราคา590 บาท นะครับ ประเมินผลทันทีหลังจากส่งข้อสอบเรียบร้อย3วันไม่ได้ประเมินผลวันสุดท้ายนะครับประเมินทุกวันทุกวันทุกวัน เช่นกันเป็นโปรโมชั่น สำหรับราคาทั้ง5วิชานี้ วิชาพื้นฐานและวิชาเฉพาะกลุ่ม5วิชาคือ980 บาทถ้าลงพร้อมกัน แต่ถ้าเกิดใครลงในครั้งเดียวทั้ง2สอบทั้ง2ภาควิชาเนี่ยจาก980 บาทเหลือเพียง790 บาทก็หมายถึงว่า อาจารย์ก็อยากจะให้คุณสอบเสมือนจริงเลยไหนๆจะสอบแล้วนะครับมันไม่ใช่เงินมากมายอะไรเลย เพราะว่า สิ่งที่คุณจะได้เนี่ย อาจารย์ว่ามันคุ้มมาก นะครับคุณสามารถไปต่อยอด ฝึกต่อได้เลยประเมินตัวเองได้เลย ปีนี้คุณอาจจะสอบไม่ได้ แต่คุณมีความเชื่อมั่นแน่นอนในปีต่อไปแล้วใครจะไปรู้ปีนี้ตำแหน่งที่เปิดรับ อาจจะมีน้อยน้อยจนน่าใจหายแต่ใครจะไปรู้ว่าปีงบประมาณต่อไป อาจจะเป็น ความโชคดีของเราคุณจะต้องฝึกคุณจะต้องวอร์มอยู่ตลอดเวลาพร้อมรับกับสถานการณ์พร้อมรับกับโอกาสที่จะมาถึง ไม่ใช่โอกาสมาถึงแล้วเพิ่งจะมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ ตรงนั้นมันเป็นวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างที่จะแคบไปนิดนึง นะครับ ราคาเต็มเนี่ยทั้งวิชาพื้นฐานและวิชาเฉพาะกลุ่มเนี่ยสอง
2 วิชาที่จะเข้าสู่สนามสอบและติวด้วยเนี่ยคือ 980 บาท แต่ถ้าเกิดใครลงครั้งเดียวตั้งแต่แรกเลยนะครับ อาจารย์ลดไปจาก 980 ก็เหลือ 790 บาท และสุดท้ายห้องติวนี้นะครับพื้นที่เนี่ย มันรองรับผู้เข้าสอบหรือ ผู้ที่จะเข้าติวได้แค่ 90 คนเท่านั้น 90 user นะครับ 90 ผู้ใช้เท่านั้น เพราะฉะนั้นใครสนใจเนี่ยนะครับ รีบลงทะเบียนด่วนเลยนะครับ ติดต่อมาทาง LINE ก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้น LINE Official อาจารย์เคยใช้นะครับ หลายๆ คนติดต่อมาอาจารย์ก็ไม่ได้ตอบ ต้องขอโทษขออภัยมาณตรงนี้ด้วยเนื่องจากว่าโทรศัพท์อาจารย์เนี่ยหล่นหายนะครับ หล่นหายไปแล้วอาจารย์ก็จำรหัสจำอะไรไม่ได้เลยในตรงนั้น LINE ล่มหมดเลยอาจารย์ก็เลยมาใช้แพลตฟอร์มเป็น LINE ปกติหรือ LINE ธรรมดา นะครับ ติดต่อได้มีกลุ่ม LINE มีให้ เนื้อหา ให้แนวข้อสอบมากมายในกลุ่ม LINE นะครับสำหรับคอร์สนี้อาจารย์ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ